แบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่ม 1 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 หน้า 2 ข้อ 1 แบบฝึกหัดบทที่ 1 ห.ร.ม. และ ค.ร.น. แบบฝึกหัด 1.1 ข้อ 1 เติมตัวเลขแสดงจำนวนในช่องว่าง ข้อ 2 45 เท่ากับ จำนวนใดคูณด้วย 3 เราอยากจะรู้ว่า อะไรคูณกับ 3 แล้วได้ 45 นะคะ วิธีการคิดเราก็จะนำ 3 ไปหาร 45 จากเดิมเครื่องหมายคูณ ตรงข้ามเครื่องหมายตรงข้ามของคูณก็คือหารต้องนำ3ไปหาร 45 เขียนในรูปเศษส่วนก็จะได้ว่า เศษ 45 ส่วน 3 เศษ 45 ส่วน 3 เขียนการหารให้อยู่ในรูปของเศษส่วนทำการตัดเลขเราจะใช้ตัวส่วนนะคะท่องสูตรคูณตัวส่วน ก็คือสูตรคูณ 3 3 คูณ 1 เป็น 3 ต่อไปท่องสูตรคูณ 3 อะไรไม่เกิน 4 ก็คือ 3 คูณ 1 เป็น 3 3 แล้วต้องนับให้ถึง 4 ค่ะ 3 แล้ว 4 เหลืออีก 1 เขียนไว้หน้าเลข 5 ต่อไปดูว่าสูตรคูณ 3 อะไรจะได้ 15 3 คูณ 5 เป็น 15 เหลือเศษ 15 ส่วน 1 มีค่าเท่ากับ 15 เพราะฉะนั้นข้อ 2 45 เท่ากับ 15 คูณ 3 อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง คณิตศาสตร์ออนไลน์ by คุณครูผึ้ง VIP ม.1 เล่ม 1 เทอม 1 ราคาพิเศษเพียง 350 บาท สนใจ แอดไลน์ ID HappyLife 889 คณิตศาสตร์ออนไลน์ by คุณครูผึ้ง VIP ป.6 เล่ม 1 เทอม 1 ราคาพิเศษเพียง 350 บาท สนใจ แอดไลน์ ID HappyLife 889 คณิตศาสตร์ออนไลน์ by คุณครูผึ้ง VIP ป.3 เล่ม 1 เทอม 1 ราคาพิเศษเพียง 350 บาท สนใจ แอดไลน์ ID HappyLife 889 คอร์สสอนออนไลน์ภาษาไทย by คุณครูใหญ่ อาจารย์ธนกฤษศรีใส เรียนภาษาไทยกับคุณครูใหญ่อ่านออกเขียนได้แน่นอน1,000,000%สนใจโทร 0825417999 แบบฝึกภาษาปัญญาเลิศ อาจารย์ธนกฤษศรีใส สนใจสั่งซื้อ แอดไลน์ ID TK242497 แบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์ เล่ม 1 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 หน้า 2 ข้อ 1